การนวดสาธิตเกี่ยวกับ กรณีที่หมอนวดทำงานแล้วมีอาการปวดที่บริเวณข้อนิ้วข้อนิ้วมือนะ วิธีนวดแก้อาการปวดข้อนิ้วมือของของหมอนวด เพราะว่านิ้วมันจะมีการบิดตัว เพราะเกิดจากการนวดไม่ได้องศานะครับ วิธีการก็คือให้เราคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อบริเวณนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อนิ้วโป้งก่อนนะครับ การนวดก็คือนวดยืดกล้ามเนื้อไปนะครับ จนกว่าอาการที่มัน แข็งๆติดขัดของกล้ามเนื้อบริเวณนี้ให้มันคลายตัว เสร็จแล้วก็คลายกล้ามเนื้อหลังหลังมือนะครับ เสร็จแล้วพอหลังมือเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราวางมือเข้าไว้ แล้วก็กดที่จุดใจมือ นะครับกดแล้วก็ยืด ตัว สามจังหวะนะครับ นะครับพอเสร็จแล้วก็ให้เรามากดนะครับบริเวณเนินนิ้วโป้งยืด เนินนิ้วโป้งแล้วก็ยืด ยืดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับบริเวณข้อข้อต่อกระดูก นะนิ้วโป้งแล้วก็ขยับ นะครับขยับ ขยับข้อต่อ พอขยับข้อต่อเสร็จแล้วก็ขยับข้อต่อชิ้นต่อมานะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย ขยับนะครับเป็นการขยับให้หินปูนหรือว่าให้ เอ็นรัตคาตเนี่ยมันขยับตัวเสร็จแล้วเราก็มากดจุดนะครับ วิธีกดจุดเนี่ยก็คือเราวางนิ้วที่บริเวณ ส่วนล่างของเนินนะครับ มันจะเป็นรอยบุ๋มปรากฏเข้าไปแล้วให้บิดเข้ามานิดนึงนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ
อยากได้ยินพี่ไหม
กดอย่างเงี้ยสาม
เอา
หรือห้าครั้ง
หนูอยากที่ฝาก็จะไปนั่ง
นะเสร็จแล้วก็ กดที่บริเวณ ข้อต่อของ ของนิ้วโป้งนะครับ ข้อที่สอง กดอย่างเงี้ย กดประมาณสามหรือห้าครั้ง แล้วก็ข้อข้อสุดท้ายข้อปลายกด ครับ ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เขากำมือดูว่านิ้วโป้งเขากำดีขึ้นไหมอาการปวดลดลงไหม ถ้าหากว่าปวดอาการปวดหายก็แสดงว่านิ้วโป้งตัวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ให้เข้าบริหารนิ้ว ด้วยตัวเอง นะครับนั่นนี่คือวิธีการสาธิตการนวดแก้การนิ้วซ้นของหมอนวด